สวัสดีครับ Swing Tip สัปดาห์นี้พบกับผมโปรกายเจนิพัฒน์สุตบุตรนะครับ สัปดาห์นี้จะพูดถึงเรื่องของการ early extension นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ early extension คืออะไรนะครับ early extension คือการที่เรางอขาเข้ามาแบบนี้นะครับผมนะฮะ การที่เรางอขาเข้ามาอย่างเงี้ย มันหมายถึงการที่เราดันสะโพกหรือดันก้นด้านขวานะครับ เข้ามาด้านในอย่างนี้นะครับผม ซึ่งมันมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับผมกับอาการที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่า จะมีหนึ่งสาเหตุที่เมื่อเกิดอาการ early extension เนี่ย จะมาคู่กันเสมอคือเรื่องของ release นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมนะครับผมลองแก้ที่ release ตัวนี้ดูนะ อาจจะทำให้ early extension ของท่านผู้ชมนะครับ หายไปได้นะครับผม คือคือยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตีให้ดูก่อนนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับผม แบบนี้นะครับ อาการที่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือการที่เรา จะ release ออกไปท่านี้นะครับ คือการที่เราค่อนข้างตีเป็นคนตีค่อนข้างงัดอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี้งัดแบบนี้นะครับ หรือก็คือแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะออกมาเป็นท่านี้นะครับสำหรับคนที่เกิดอาการ early extension แล้วอยากแก้ท่านี้ลองแก้ที่การ release ดูนะครับผมลองเปลี่ยนเป็นการที่เราปล่อยไม้ออกไปด้านหน้าแบบนี้ดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าพอเราเนี่ยในตำแหน่งไม้เดียวกันที่มันมาถึงนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าขาผมอะมันยกขึ้นมาเพราะว่า ผมส่งไม้ไปอย่างนี้หน้าแขนขวามันหงาย แต่เมื่อผมส่งแขนขวาหมุนไปอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าขาผมไม่ได้ยกออกมา มันทำให้เรารู้สึกได้ว่าการที่เราส่งมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม้มันจะค่อนข้างหมุนรอบตัวไปแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราดูด้านข้างเราก็จะเห็นได้แบบนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ Swing Tip สัปดาห์นี้